สวัสดีครับ สวัสดีชาวพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับ วันนี้ทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับ จะมารีวิว Power นะครับ เป็น Power Crown นะครับ ของค่าย Crown นะครับ รุ่น XLS 2000 นะครับผม ทางร้านพิเนตรออดิโอก็มีสินค้าเข้ามาช่วง เย็นๆนะครับสำหรับ ตัว Crown นะครับ Power Crown นะครับ ตัวนี้ สภาพโดยรวม 99% นะครับ ใหม่กิ๊กนะครับ ตัวนี้ สำหรับท่านที่ยังมองหาตัว Power ตัวนี้อยู่นะครับ ค่ายนี้นะครับ Crown นะครับ สภาพ 99% นะครับ ใหม่กิ๊กทั้งสองแท่นนะครับ ตัวนี้ เข้ามาใหม่ๆนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ตัวนี้ ดูสภาพโดยรวมนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้สภาพ 99% ได้นะครับ ทั้งสองแท่นนะครับ ตัวนี้ สวยงามมากนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังมองหา power ขับเสียงกลางแหลมนะครับ ตัวนี้ เสียงใสๆนะครับ สอบถามได้ที่ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังมองหา power รุ่นนี้อยู่นะครับ สวยๆนะครับตัวนี้ สภาพยังใหม่กิ๊กอยู่นะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นตัวซีรีส์ XLS 2000 นะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยว ดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับ ตัวนี้ด้านหลัง ยังไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับ สวยงามนะครับตัวนี้ ทั้งสองตัวนะครับ ดูด้านหลังอีกตัวนะครับ ฝากไว้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ คราวนะครับ สำหรับท่านที่ยัง สนใจนะครับ 095-224-6497 นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สอบถามได้ครับสำหรับท่านที่ยังมองหาอยู่นะครับ สภาพ 99% ได้นะครับตัวนี้ สวยงามนะครับ ฝากไว้แล้วกันนะครับผม สำหรับ Power Crown นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ สองแท่นสวยๆนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ